อันนี้ Rabbit ป่ะครับนี่ บอรัดตัวนี้ครับ
เออ Rabbit
Raptor X เนาะ ตีดีไหมครับตัวนี้
ดีดีลื่น ตัวนี้ลื่นสุดๆแล้วแหละ ราคาก็ไม่แพง
ครับคันของ Ashino Dragon นะโอ้
อาชิโน่ ดากอน
ได้ดูของจริงก็ใช้ได้นะครับคันนี้ก็ถือว่าโอเคอยู่นะราคามันก็ไม่แพงนะครับ
ไม่แพงราคา ถือว่าไม่ถึงราคากลาง
600กว่าบาทนะผมเจอเลย
600 กว่าบาท
650แล้วแต่เราซื้อนะค่าส่งประมาณ100
ประมาณนั้นแหละ
คันเนี่ยว่า
ประมาณพัน ประมาณ1,600อ่ะ1,500ชุดนี้ ทั้งรอกทั้งคัน
อันนี้
คันรอกก็900
ครับ นี่คันท่อนเดียวนะ เนี่ยผมว่าคันท่อนเดียว action มันดีครับ
ท่อนเดียวที่ action มันดีแต่ว่าเราเวลาเราไปตกเราอะไรเราใส่รถไปมันเกะกะหน่อย
ครับ
แต่ว่า6 ฟุต6 ฟุต 7ที่ใส่ได้ในสบายในเก๋งแก็บอะ วางพาดลงมาที่ วางพาดมาทางไอ้เบาะไอ้ผู้โดยสารนะ
ครับ
นั่งข้างได้สบาย แล้วถ้าเราไปจริงเราก็เอารอกออก เอารอกเก่าไป ถอดตัวรอกออกแล้วก็เอาคัน ต่างหาก มันจะไม่เกะกะแล้วเราเวลาเราจะไปเล่นเราก็ไปประกอบเอาแป๊บเดียว
ประกอบอีกครั้งหนึ่ง
ใส่รอกแล้วก็ มัดคลิปแค่นั้นแหละ คลิปลูกหมุนแค่นั้นแหละก็จบ หรือเราจะเอาไปทั้งชุดเลยก็ได้ก็ไม่ห้ามไปเกะกะ
ส่วนมากก็ เราก็มีแค่ชุดเหยื่อแล้วก็มีรอก
เออแค่นั้นแหละ
กับคัน
ไปคันเดียวก็เหลือเฟือถ้าไปตีอย่างบอกไม่ต้องเอาหอบไปหลายคัน
แต่ผมใช้อยู่ก็ดีนะยี่ห้อนี้ Ashino เนี่ย
อาชิโน่เออดีดีแต่คนไม่ค่อยนิยมกัน
อี อะไรเนาะ
รูปแบบมันไม่สวยมันไม่เหมือน
โนเบิลว่าอีกตัวหนึ่งที่ผมเห็นน้องใช้อยู่ตัวมันสีคล้ายๆกันเนี่ยครับตัวนั้น
ส่วนมากเขาจะไปใช้ด้ามพุดเดิ้ลกัน
ใช่ครับด้ามเดินตัวนั้นนะ
ด้ามแบบนี้คนไม่ค่อยใช้กัน
ผมว่าแบบนี้แล้วมันผมว่าแบบนี้มันดีผมชอบแบบนี้เลย
มันไม่สวยมันไม่สวยพุดเดิ้ล
จับเต็มมือดี
จับเต็มมือดีจับสบายสบายอ่ะเออ
เรามือใหญ่ ครับ ก็ถือว่าสวยอยู่นะ ดราก้อน
สวยผิวผิวคันมันผิว
ราคา กลางๆนะครับเนาะไม่สูง
เออ ราคากลางๆต่ำๆทั้งคันทั้งรอกแค่พัน
รอกนี่ก็โอเคใช่ไหมตัวนี้
โอเครอกอ่ะแล้วบิดตัวนี้มันโอเค search เข้าไปที่ยี่ห้อมันก็จะบอก ตีลื่นนะ ลื่นแล้วก็เบามาก